สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่หัวหินนะครับ กำลังจะขับรถ พาไปเที่ยว วัดเขาตะเกียบกันครับ ทางเข้าวัดเขาตะเกียบอาจจะซับซ้อนสักนิดนึง ต้องสังเกตดีๆครับ คือถ้าขับรถมาจากในเมืองหัวหิน ก็ขับมาทางล่องใต้ ไปปราณบุรี ก่อนโค้งขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟก็จะมีทางตรงมาเขียนว่าไปวัดเขาตะเกียบครับ เส้นทางที่เข้ามาก็จะซับซ้อนนิดหน่อย หลักๆนะครับ เส้นทางนี้ จะมีร้านอาหารทะเล ขายอยู่เป็นจำนวนมาก ได้ข่าวว่ามีร้านอร่อยอร่อยราคาไม่แพง อยู่เยอะพอสมควร แต่ผมคงไม่สามารถแนะนำได้นะครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เห็นเขาตะเกียบอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ขับมาเลยครับ ไม่ต้องกลัวหลง เพราะว่ามาได้ทางเดียว ขับมาจนสุด ร้านอาหารครับ ก็จะเห็นทางขึ้นวัดเขาตะเกียบ เข้าช่องซ้ายนะครับ ช่องขวาจะเป็นทางลง ทางค่อนข้างชัน ขับรถด้วยความระมัดระวังครับ เมื่อขึ้นมาถึงป้ายวัดเขาตะเกียบ สังเกตนะครับ ตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายเพราะเป็นวันเวย์ครับ เลี้ยวซ้ายอ้อมไปเข้าทางด้านหนึ่ง ช่วงนี้ระวังหน่อยนะครับ ลิงเขาตะเกียบ ถึงแล้วครับ วัดเขาตะเกียบ จุดแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ ข้างบนนู้นครับ เดินขึ้นเขาไปไหว้ พระชมวิวบนยอดเขา กว่าจะเดินถึงข้างบนก็เหนื่อยพอสมควรครับ วันนี้ที่ผมมาปิดนะครับ เข้าไปไหว้พระข้างในไม่ได้จุดชมวิวบนยอดเขาตะเกียบครับ น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของเขาตะเกียบแล้ว สามารถมองไปเห็นหาดหัวหินที่อยู่ในระยะไกลทางนู้นได้ผมจะพาลงไปสักการะเจ้าแม่กวนอิม ที่ด้านล่างของวัดเขาตะเกียบครับ เมื่อสักครู่นี้เราเดินขึ้นเขาด้วยบันไดครับ แต่คราวนี้เราจะเดินลงไปที่ริมทะเลเป็นทางลาดครับ ปกติก็สามารถขับรถเข้ามาจอดได้ แต่ผมใช้วิธีเดินครับ จะได้ถ่ายคลิปให้เห็นด้วยว่าสองข้างทางที่เดินลงไปจนถึงองค์เจ้าแม่กวนอิมนั้นมีอะไรบ้าง ผมจะพาเดินขึ้นไปสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมครับ พอขึ้นบันไดมาจุดแรกก็จะเห็นพระสังกัจจายน์ เจ้าแม่กวนอิมวัดเขาตะเกียบครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ โอกาสหน้าผมจะหาโอกาสไปถ่ายคลิปในสถานที่สวยๆมาแนะนำให้ชมกันอีก สวัสดีครับ